ผยภาพพร้อมสเปค Samsung Galaxy F ห้าสอง ห้า จี ให้ RAM แปด กิก กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับ ห้าจี พร้อมแบต สี่พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยภาพพร้อมสเปค Samsung Galaxy F ห้าสอง ห้า จี ให้ RAM แปด กิก กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับ ห้าจี พร้อมแบต สี่พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ นั่นก็คือ Samsung Galaxy F ห้าสอง ห้า จี ล่าสุดครับก็ได้มีภาพ render พร้อมสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถูกเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Galaxy F ห้าสอง ห้า จี มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยแปด คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มีดีไซน์หน้าจอแบบเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้า ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงสุด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล แปด แกน แต่ตอนนี้ยังไม่ระบุชื่อรุ่นนะครับ ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ พร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่า Samsung Galaxy F ห้าสอง ห้า จี จะมีการเปิดตัวเร็วนี้ครับ ได้ผ่านการรับรองจากเทน่าซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนการทดสอบขั้นสุดท้ายก่อนจะเปิดตัวนั่นเองครับ ข่าวนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ